อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ด้วยนะ
สวัสดีครับวันนี้เที่ยวซะบ้างครับเราอยู่ที่ Impact Speed Park วันนี้เดี๋ยวเราจะไป แข่งกันนะครับแข่งข้างในกัน ตอนนี้เรากำลังรอทีมงานคนมาสายอยู่
ไม่ตื่นไม่ตื่น
คนไม่ตื่นคนไม่ตื่น เดี๋ยวรู้เลย วันนี้ใครสนใจจะเป็นที่หนึ่งมั้งครับ
เฮ้ยผมอยู่แล้ว
เฮ้ย
ผมโกคาร์ทตั้งแต่ในนั่นแล้วนะ
ไหน
Nintendo อ่ะโอ้โห
อ๋อเล่นมาริโอนี่มาริโอโกคาร์ทมา ก็เลยจะเอาที่หนึ่งใช่ไหม
ชีวิตจริงต้องที่หนึ่งด้วยนะ
จัดไป
ผมไม่เน้นที่หนึ่งผมเน้นบล็อกที่หนึ่ง
บล็อกที่หนึ่ง
บล็อกไว้
บล็อกที่หนึ่งคุณก็อยู่ที่หนึ่งเลยสิ โอ้
ผมจะจับตาดูคุณ
คุณแบทคุณว่าไงวันนี้
ผมพร้อมตั้งแต่อยู่บ้านแล้ว
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้สิโอ้โห
รอดูเลยเอาอันไหนชนอันไหนก่อน
วันนี้นะ
ชนอันไหนก่อน
เราจะขับแบบไหนจะขับเดี่ยวหรือว่าขับคู่ขับเดี่ยวดีกว่าเพราะมันคนละรอบกัน มันแยกกันขับเดี่ยวคนละคันไปเลย
เดี๋ยวเรามาดูกัน
เอาคนละคันวัดกันไปเลยมีแท่นโพเดียมอยู่แล้วนี่เดี๋ยวขึ้นโพเดียมเลย โอเคเจอข้างในกันเดี๋ยวเดินข้างในกันดีกว่า
เราต้องใส่แมสด้วยเหรอ
1 2 3
เดี๋ยว ผมต้องเป็นทางไหนวะ อยากได้หวีมากเลย
ตอนนี้เรากำลังลงทะเบียนกันอยู่ <coughs> กำลังลงทะเบียนเพื่อขับโกคาร์ทกันอยู่นะครับ เดี๋ยวจะได้รู้ว่า ใครหมู่ใครจ่า ทีมงาน
บ้าเราเป็นตำรวจ
ถ่ายรูปดูกันถ่ายรูปก่อน
ถ่ายยังไงจะเท่วะเนี่ย
เอาอย่างนี้ดิ
ไม่ได้ ไอ้บิ๊กแกก็อยู่ในกล้องฉันสิ
อันนี้คือคุณเบสถ่ายรูปด้วยเหรอคะ
ถ่ายแล้วค่ะ
ซูมไม่ทันเลย
อย่าเลยอย่าเลย เซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ
นี่คือบุคคลในตำนานของเรานะคะ
คนในตำนาน
บุคคลในตำนาน
ตำนานอ๋อโอเคไม่แหลกสักที
ตำนานไปหน่อย
ตำนานไปหน่อย
และอันนี้ก็คือเจ้าบ่าวป้ายแดงของเรานะคะ
สวัสดีจ้า
โอเค
คู่นี้ทำอะไร
กำลังสะกดชื่อภาษาอังกฤษอยู่ มีแป้นพิมพ์ไหมฮะ พิมพ์ได้พิมพ์ง่ายหน่อย มีแป้นพิมพ์นะ หรือว่าอะไรก็ได้ รู้สึกว่าเหมือนจะช้า มาก
ซึ่งที่ลูกค้าเห็นอยู่จะเป็นแก๊สโซลีนซึ่งแก๊สโซลีนเนี่ยจะต้องทำ qualify เวลา best lap ที่โชว์ที่สกรีนเวลาเล่นจากไฟฟ้าเสร็จนะคะจะต้องต่ำกว่า 54 วินาที
รอบใดก็ได้
ค่ะ lap ไหนก็ได้เอาที่ดีที่สุดเอาแค่รอบเดียว ถ้าผ่านก็คือ session ถัดไปสามารถเลิกเล่นเป็นรถน้ำมันได้เลยอะค่ะ
แล้วต้องจ่ายเงินเพิ่มใช่ไหม
ค่ะราคาเท่ากัน
ถ้าสมมติว่าผม เล่นคนละ3 รอบ รอบแรกพวกผม แค่ warm ก่อนใช่ไหมครับ แล้วรอบแล้วค่อยมาเริ่มจริงจังก็ได้ เพราะมันต้องเบรกอยู่แล้วใช่ไหม8 นาทีแล้วก็เบรกใช่ไหม
ก็คือ8 นาทีแรกลูกค้าจะขับยังไงก็ได้
โอเค
session ถัดไปก็เดี๋ยวลงรอบไปให้เลย เรา
คุณทิชากรคะ คุณพกไอ้โม่งมาจากบ้านนะคะ
ใช่ เดี๋ยว
คุณทำไมโหดร้าย
เดี๋ยวหน้าดำ
คุณยังต้องกลัวอีกเหรอคะถามสาวนักซิ่งของเราเนี่ยว่าอุ้ยย้อนแสงเปลี่ยนได้ไหม
มีย้อนแสงด้วยจ้า
พร้อมไหมแล้วพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
อุ้ยพร้อมตั้งแต่ตื่นแล้วลืมตามาก็พร้อมเลย
อ๋อ
session ที่2นะคะถ้าลูกค้าผ่านอยากเล่นเป็นแก๊สมาแจ้งได้นะคะเดี๋ยวเปลี่ยนให้
เอาไม่เอาเล่นไฟฟ้าดีกว่า
ไฟฟ้าดีกว่า
แก๊สกับไฟฟ้าต่างกันยังไงคะพี่
ความเร็วค่ะตัวนี้จะเครื่องอยู่ที่390 cc ความเร็วจะ75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ตัวไฟฟ้าที่ลูกค้าจะได้เล่นจะ maximum อยู่แค่ที่50
เบาๆดีกว่า
50ก็ขาสั่นแล้วก็
บางคนอาจจะได้ความเร็วไม่เท่ากันนะคะสตาร์ทด้านในจะดูที่การ control รถของแต่ละท่านก่อน
คือต่างกันที่น้ำหนัก
เดี๋ยวก่อนอย่าบูลลี่น้ำหนักไม่เอาไม่น่ารักหรอก การบูลลี่น้ำหนักไม่ได้นะคะแม่
ถ้า54วินี่มันจะต้องเหมือนเราได้เหมือนเราชนะ ถ้ารอบที่ดีที่สุดคือ54วิก็54วิเขาก็จะเลือก เดี๋ยวก็บอกว่าวิ่งเรื่อยๆตอนนี้เหมือนเราวิ่งไฟฟ้าก่อน เปิดรถไฟฟ้าก่อน
ถามความพร้อมของนักแข่งดีกว่า
ความพร้อมพร้อมมากครับตอนนี้พร้อมมากลงคู่เดียวกับแฟนด้วย เดี๋ยวจะชนหลังเลย
ชนหลังคันไหนคะ
ชนหลังคันแฟนนี่แหละครับไม่ต้องไปไหนเลยคันนี้แหละ
อันนี้คือวางแผนข้าว
วางแผนแล้วเราวางแผนมาแต่บ้านแล้ว
งั้นถามฝั่งนี้บ้างดีกว่าคุณรู้สึกยังไงบ้างคะที่เขาวางแผนค่ะ
เดี๋ยวโดนเอาคืน เดี๋ยวนะพี่ มีรถพยาบาลมารอหนูไหม
เดี๋ยวพี่โทรตามให้1669
และขาควรจะงอเล็กน้อย และไม่อยู่ไกลจากคันเร่งและเบรกจนเกินไป ในกรณีที่ตำแหน่งไม่พอดีกรุณาเรียกเจ้าหน้าที่ คันเร่งอยู่ที่เท้าขวา เบรกที่เท้าซ้าย
มีที่ปิดหัวให้ผมไหมครับ
GoPro มีติด
อุ้ย นี่เราต้องใส่หมวกกันน็อกเด็กหรือเปล่า
อันนี้จะเป็น
เด็ด
อันนี้พี่ใส่แล้วไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ จะใส่ของอัน
ไอ้มึงฟิตมึงขายขำเหรอตอนเนี้ย กูถามจริง สมมุติว่าชนเราต้องแบบถอยหลัง
อ๋อเดี๋ยวยกมือครับจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ด้านในสนามเลยครับ
ก็คือไม่ต้องถอยเองก็คือถ้าชนเดี๋ยวเขาจัดให้
何？
ขับเร็วๆดิ ขับเร็วๆ
ตอนแรกที่เหยียบไป
ตอนแรกผมรอ
กะจะเปลี่ยนรถแล้วมันเหยียบไม่ไปวะมันอยู่แค่นี้เริ่มรู้ลาย
พอรู้ลายแล้วมัน รอบแรก
โหรอบแรกไอฟิตน็อกรอบไป2 รอบแล้วอะไม่ข้างในใหม่ว่ะ
ทำไม
ไม่มีเข้ามัน ร้อนมากเลยครับ
ร้อนจัด
มาเดี๋ยวเจอกัน
แม่สาวสายซิ่ง
เหนื่อยมาก คือแบบว่าปวดแขนไปหมดอะ คือช่วงแบบเวลาที่มันทิ้งโค้งอะมันเหมือนรถมันใส่สายรอบนี้เอาใหม่รอบนี้จะแบบไม่ให้ฟิต รอบนี้จะไม่ให้ฟิตน็อกรอบ
เราอัดอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวรอบหน้าเอาจริงแล้วนะ
อ้าวรอบเมื่อกี้เล่นเหรอ
เมื่อกี้เขาบอกแล้วรอบแรก warm รอบแรก warm นี่ขนาด warm ไหมนี่เท่าไหร่ฮะ3 นี่ออกสตาร์ทสุดท้ายแล้วเนี่ย
อ๋อ <laughs> รอใครรออีนี่อยู่
ตอนแรกก็ทำไมเบสไม่เหยียบสักทีวะเบสไม่เหยียบวะ
คันเร่งมันแข็งก็นึกว่าแบบแต่นิดเดียวอ๋อไปเหมือนรถบัมป์
ไปนึกว่าจะเร็ว
ใคร
นี่
นี่ยังไม่ได้แซงใคร
แซงไปแล้วรอบนึง แล้วก็หายไปไหนก็ไม่รู้ดินี่ รอบนี้
แซงไปตอนไหนมันไม่ได้แซงใครเลย
พี่เขาเอารถน้ำมันกันนะเนี่ย
ใช่รถแก๊ส
ไม่ไหวเราไม่มีใครได้รอบรถน้ำมันกันใช่ไหม มีไหม
มันต้อง54มันต้อง
เรามีใครเร็วมี
ไม่เนี่ยก็เฉลี่ยต่อรอบได้เท่าไหร่
นาทีกว่า
หนึ่งกับอีก4 วิ เฉลี่ยต่อรอบอ่ะ
ทำได้เมื่อกี้เราทำได้รอบน้อยเดี๋ยวเราทำรอบเยอะๆ
แต่เรา
ว่าไงครับแก้มือใหม่ไหม
เฮ้ยที่หนึ่งเดินมา
แก้คุณผมต้องแก้หรือคุณต้องแก้ คุณต้องแก้มือไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวผมรอบนี้เดี๋ยวออกตัวผมก็ยิงตั้งแต่ตรงนี้เลย
ไม่เอา
เดี๋ยวไม่ต้องออกพิษพร้อมกันต้องออกพิษพร้อมกันไม่งั้นเดี๋ยวมันในนี้
เห็นไหม
ชิงลายกันเอา
ออกพร้อมกันไม่ได้มันเดี๋ยวมันโคนมันผิดกฎ
ไม่มัน
ชะลอ
มันรอเนี่ยชะลอไม่เหรอ
ไม่ต้องชะลอเหยียบไปเลยเดี๋ยวตามเอง
ได้
เหยียบไปเลยเดี๋ยวตามเอง
ได้ เหมือนพูดเหมือนผมแพ้
รู้ลายรู้ลายแล้วเอาดิ
เดี๋ยวรู้เลยรอบนี้เดี๋ยวรู้เลยรู้เรื่องเลย รู้ว่าแพ้ แข่งกับตัวเองปุ๊ รอบนี้มันไม่หรอก
ผมคันที่27 ไม่ไปอ่ะ
รอบนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ร้อนค่ะ <laughs> ร้อนเหมือนเดิมแต่ก็โอเคขึ้นแล้ว ตามคุณบอลไม่ทันดูดิ แค่แบบว่า2 วินาทีเองอะ
นิดเดียวนิดเดียว
ทำไมทำกับเราแบบเนี้ยคุณบอลไม่น่ารักหรือเปล่า
แอบแซงแอบเร่ง
เออคุณบอลมา จังหวะหนึ่งอยู่ดีๆรถก็ชะลอกำลังได้ที่เลย
ไปอีกแล้วอย่างนี้เลย
เฮ้ยแต่พี่รอบนี้ ได้รถ ไกลหน่อย เป็นไงครับ
เป็นไงช่วงจังหวะทิ้งโค้ง
มันไหม
ทิ้งโค้งตัวปิวเลยนะเราอ่ะ
โอ้โห เบกก้าโคตรบล็อกไลน์อ่ะ ถ้าดูในคลิปนะ
คือแบบว่ามาตีคู่เลยนะ คือแบบเมื่อกี้คือตีคู่แล้วพี่บอลอยู่ตรงกลางอ่ะ โคตรเท่
ใครอ่ะดูหน้าตาคน
อ่ะ
แหม เราคน
นะใครอ่ะหน้าตาคน เออเถอะ รอบหน้าก็ได้มีแค่ตัวนะรอบหน้า
ขึ้นโพเดียมไหม
ฮะ
ขึ้นโพเดียมไหม
ขึ้นโพเดียมดีกว่า
โพเดียม
จะได้รู้เลยว่าใครที่หนึ่ง เอ๊ะ นี่มันเลขอะไร
ไม่รู้เรียนภาษาไทย
มอบถ้วยมอบถ้วย
แย่ง
มอบถ้วยมอบถ้วย นี่ อ่ะมอบให้ที่สองหน่อยไหมมอบให้ที่สอง
อะไรอ่ะ
ที่สองฟิตไง
ว้า
อุ้ยตายแล้ว แล้วที่สามล่ะคะ
โอเคโอเค
โอ้ย เฮ้ยคุณแถมคุณเกือบได้รถน้ำมันอ่ะ
มันต้อง54เป๊ะหรอ
54เป๊ะ
มันต้องเท่าไหร่นะ54ใช่ไหม
นี่กี่จุดเอง3 วิทำไม3 วิมา
โอ้ยคุณ
โดน 9บล็อก โดน9บล็อกเกือบรอบอ่ะ
คุณเกือบโดนผมแซงนะจริงๆถ้าผมไม่โดนบล็อกสองคนอ่ะ แซงไม่ได้จริงๆ
ที่ไหนโอ้โหที่ขับนำหน้าพี่ก่อนมา จะน็อกอ่ะ โอ้พยายามตีนี่ก็บังลายจังเลย
ไอ้ท็อปก็บังลายพี่
ไอ้นี่
จะมาเบียดที่ตรงนี้
ไม่ได้ปุ๊บบอลได้ที่สอง
อะไร
ปุ๊ตัดหน้า9
เป็นไงมันไหม
มัน
อยากจะต่อย
เสียงเดียวมันจะมีนี่ไงที่บอก
เฮ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย เที่ยงนะ
เบสมีคนอยากต่อยรอบอ่ะ
ใครนะ
พิธีกรบอกอยากต่อยรอบ
โอ้ยผมร้อนแล้วครับ
เราได้ยินอยู่
เราไม่ได้เข้าลายนู้นนะ
เอ้านี่ไงลายเดียวกัน
ไม่ลายนู้นเลย
ลายโค้งแรกนู่นโค้งแรกเลย
ไม่เราวิ่งเข้านี้มานี่
ไม่โค้งแรกเราไปลายนู้นด้วย
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่ของเรามาอย่างนี้ใช่ไหมแล้ววนเข้านี่ใช่ไหมเข้านี่มาแล้วก็วิ่งมานี่วิ่งมานี่แล้ว
ไม่มันมาโค้งแรกตรงนู้นตีโค้งมาแล้ววนเข้ามาโค้งแรกแล้วเป็นโค้งตัวเอส
ไอ้โค้งนู้นเราไม่ได้ไป
ไม่โค้งนู้นเราไม่ได้ไปนะ
ไปนั่นแหละโค้งนั้นเราไป
ไอ้โค้งเนี้ยไอ้โค้งเนี้ยไอ้โค้งนั้นแหละไป
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป
มา
ไม่ได้ไป
เราไม่ได้ไปเราไม่ได้
เหมือนคนละรอบอ่ะ
เราทางตรงแค่ตรงนี้อันนั้นเขามีตรงสองตรง
สนามใหม่หรือเปล่า
มันมีของเราเดินบล็อกตรงนี้ตอนนึง
เออน่าจะจากสนามใหม่เพราะเห็นเจ็ดเววิ่งไปทางนั้นด้วยนี่หว่า
แล้วก็ชี้กันโดยไม่ถามกูเลยว่ากูจะตัดต่อยังไงโค้งนั้นพี่โค้งนี้พี่กูจะตัดไงวะ
ไว้อะว่าโค้งไหนกันแน่แบบชี้ลูกศร
ต้องอย่าเบรกเบรกปุ๊บความเร็วมันลงเยอะมาก ยิ่งตรงนี้ไม่ต้องเบรกเลยไอ้โค้งเนี้ย
ใช่ใช่
เออว่ะคนละลายนะเอากลวยมาตั้งเอากลวยมาตั้งนี่
ใช่ใช่ใช่ เหมือนเขาลายกว้างกว่า
รถเขาแรง ของเราอะรถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไง
ซื้อสักคันนะเราอะ
ผมมาโค้งเนี้ยผมไม่ได้เบรกเลยสักรอบเลย
เออตรงนี้ไม่ได้เบรกเลย
ไม่เบรกตรงเนี้ย
ตรงนี้มันสุดแล้ว
ตรงเนี้ยมันจริง
ขนาดทางตรงก้าวยังบล็อกผมเลย
โอ้ยเดี๋ยวให้ดู GoPro Max
เรื่องเขาสิทธิ์ไอ้นี่
แต่จังหวะเมื่อกี้
เขาสิทธิ์
GoPro Max อะก้าวอยู่นี่เบสอยู่นี่แล้วเราอยู่ตรงกลางใช่ไหมพอเราจะแซงปุ๊บแซงไม่ได้แซงซ้ายก็ไม่ได้ ไม่รู้สึกว่าร้อนนะ
ไม่รู้สึกว่าร้อน
แสบชิบหายเลยอะ
รู้สึกเดียวรู้สึกทำไมรถมันช้าวะ ทำไมรถมันช้ามันเหยียบไม่ไปวะ
เหยียบสุด
แล้วอ่ะ
มันมีจังหวะนึงอะพี่บอลขับมาตรงเนี้ยแล้วมันเหมือนแบบรถของน้องอีกคน
ของก้าวมีปัญหาแล้วเขาจะรอเขาดาว
เขาดาวเขาดาว
พี่บอลหันหน้ามา เนี่ยแบบชิบหายเลย
พอหันหน้ามาแล้วปล่อยคันเบรกปุ๊บไอ้เบสมันเหยียบนู่นไปเลยไอ้เบสมันเหยียบไปตรงนู้นเลยโอ้โหพอปล่อยคันเร่งนิดเดียว
แล้วโอ้ได้แล้วได้แล้ว
นี่ก็งงอยู่ว่าเอ๊ะทำไมเขาขับตีคู่มาแล้วเขาชะลอไอเราก็คิดว่าเฮ้ยเขาจะให้เราบันทึกภาพหรือเปล่าแบบเฮ้ยถ่ายรูปหน่อย
ไม่เห็นหรอ
ยังคุยกัน
ไม่เห็นหรอตอนที่แล้วหนูก็ชนเขาด้วย
เห็นตรงนู้นเห็นอยู่ตรงนู้น
หนูแม่งกับบึ้ง
ถ้ารอบนี้รอบสงสัยน่าจะได้ประมาณ50วิอ่ะ
3 คนไป
คราวที่แล้วใคร
ถามคนนี้เลยถามคนนี้
เอารถดับไม่งั้น
นี่เขาจะอีกรอบนึงอ่ะ
โพสเขาอีก
เขาจะเอาอีกรอบนึงอ่ะเขาจะเอา50 วิ
เอ๊ะทำไมมันเหลืองวะตอนนั้น
นี่ไงรถไป
มีมัน
สะกิดตรงนั้นไง
รถดับ
บอกใช่ไหมบอกมันเลื่อน
แล้วก็เลื่อนสองรอบอ่ะโค้งเดียวกัน
ว่าเฮ้ยเป็นไรวะที่เหยียบไม่ไป เห็นสัญญาณแล้ว
ที่เขาเล่นทั้งวันเลยใช่ไหมเนี่ยแก๊งนี้เขาเล่นทั้งวันเลยใช่ไหม
ใช่ น่าจะเหมาเป็นร้อยรอบ
ไปเล่นกลางคืนนะที่นี่ปิด4 ทุ่ม
ไม่ร้อน
กลางคืน4 ทุ่มไหม
เราเหนื่อยให้เราซื้อ member ไปละ
นี่ไงก็ member มีแล้วปีหนึ่ง เล่นตอน
ใช่ไหม
เล่นตอน4 ทุ่มนะโอ้โห
น่าจะ
มันนะกลางคืน
คือ member มีแล้วคือจะมาอีกเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ใน1 ปี
คือพร้อมซิ่งตลอดเวลา
ใช่คือวันไหนแบบเบื่อเมียก็ขับรถมาเลย
เบื่อเมีย
เขาจะมีเด็กชูป้าย เขาจะมีเด็กชูป้าย
กลางคืนน่าจะมีพิธี
กลางคืนติดเนี่ยติดทำงานกลางคืนติดทำงานมาไม่ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเอง
เด็กชูป้ายบางทีอาจจะเป็นในตูนก็ได้นะ
รถนี่บวกเบรก เบรกไม่เบรกก็ชนเนี่ย
ชนกันละนาว
โอเคครับจบกันไปแล้วกับโกคาร์ทวันนี้ เสียดายนะ เดี๋ยวต้องมีแก้ตัวไหมน่ะ
เดี๋ยวมีแก้ตัว
นะ คุณแชมป์แก้ตัวหรือเปล่าหรือพอแล้ว
มันต้องมีรอบหน้าแก้ตัวต้องมีรอบหน้าผมไม่ได้แก้ตัวแต่ต้องน่าจะเป็น2-3แก้ตัวไม่ใช่ผม
โอ้ย
แหมอยากอยู่ที่หนึ่งจังเลยอยากออกคนแรกจังเลย โอเค
สงสารว่ะไม่รู้จะว่ายังไงก็สงสารว่ะ
จะบล็อกให้เข็ดเลยจะดูโอเคจบกันไปแล้วครับกับโกคาร์ทวันนี้ เจอกันคลิปหน้าว่าเราทำอะไรต่อวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไหน
มันบล็อกรอบ